3 นาทีนะครับเพื่อนๆมาดูรายการที่เพื่อนๆสั่งซื้อกันเข้ามานะครับ 3,891 บาทนะครับ ขอบคุณคุณยศพลนะครับขอบคุณคุณยศพลมากๆครับนี่นะครับรายการที่1นะครับเหรียญร5ตาแผ่นดินนะครับ เหรียญเงินแท้นะครับ900 บาทครับ แล้วก็เหรียญดีบุกนะครับ20 บาทครับนี่ครับเหรียญดีบุก20 บาทนะครับต่อไปครับเหรียญพระสยามเทวาธิราชอย่างนี้นะครับ พระสยามเทวาธิราชแบบนี้เลยนะครับ300 บาทครับ ตามด้วยพดด้วงเม็ดเล็กนะครับ พดด้วงเม็ดเล็ก300 บาทครับออกแล้วนะครับแล้วก็พดด้วงเม็ดกลางครับ600 บาทครับแล้วก็พดด้วงนะครับ พดด้วงนี้จะเป็นเขาเรียกยังไงนะเม็ดใหญ่1หนัก1 บาทนะครับ ความรู้แต่ยังไม่ค่อยแน่นนะครับแต่นี่คือตาราชวงศ์นะครับสมัยรัชกาลที่1เลยนะครับ โอเคนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับต่อไปนะครับเหรียญกาญจนานะครับ80 บาทครับ นี่ครับขาย80นะครับเพื่อนๆ ถัดไปนะครับเหรียญช้างสามเศียรนะครับพร้อมกรอบนะครับสวยๆแบบนี้เลยครับ โอเคครับแล้วก็ถัดไปนะครับหอยเบี้ยครับ59 บาทครับ ต่อไปนะครับเหรียญพญานาคนะครับเหรียญพญานาคนะครับ10 บาทพญานาคโอเคครับ นะครับแล้วก็มีน้ำยาล้างเหรียญด้วยนะครับน้ำยาล้างเหรียญนะครับ ถัดไปเลยนะครับเหรียญรูนะครับ3 เหรียญนะครับเพื่อนๆนะครับ3 เหรียญแบบนี้นะครับ99 บาทนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับกำลังเตรียมจัดส่งนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ